สวัสดีค่ะทุกๆคนที่ติดตามช่องยูมารุมฮักนะยูนะคะ ในคลิปนี้ก็จะเป็นการคำนวณรายวันนำมาฝากนะคะ ก่อนจะไปดูไปฟังเดี๋ยวมาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นสนับสนุนสลากกินแบ่ง ของแต่ละประเทศนั้นๆให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดเสมอควรพิจารณาให้มากๆก่อนการลงทุนทุกครั้งนะคะ ช่องยูมารุมฮักนะยูไม่สามารถจะรู้ล่วงหน้าได้นะคะ ว่าตัวเลขจะมาตัวไหนเนาะ เป็นแค่การคำนวณคิดค้นขึ้นตามสูตรนำมาฝากเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้มากๆ เพราะว่าช่องยูมารุมฮักนะยู ไม่มียานวิเศษใดๆนะคะ ไม่สามารถจะรู้ล่วงหน้าว่าตัวเลขจะมาตัวไหนนะคะ เพราะไม่ได้มีตาทิพย์ไม่มียานใดๆนะคะ และก็ไม่ได้เก่งสูตรมีเข้ามีหลุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยเนาะ ว่าวันนี้ ของ เราเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูมาเลก่อนนะคะ ทุกคนเนาะ มาเลนะคะให้ เด่นหนึ่งศูนย์นะคะ จับคู่หนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์เก้าหกห้าหกสี่ห้าสี่ สามตัวเก้าหนึ่งศูนย์หกหนึ่งเก้า ห้าศูนย์เก้าสี่หกห้า หนึ่งหกสี่ ศูนย์ห้าสี่ สี่ตัวนะคะ ห้าเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หกห้าหกห้าศูนย์เก้าแล้วก็เด่น หนึ่งศูนย์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่ ลาวสตาร์นะคะ ลาวสตาร์เมื่อวานเป็นไงบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะคะ เมื่อวานวันที่หกเนาะ ลาวสตาร์นะคะ ในสูตรมีหกเก้าเจ็ดนะคะ ไมล์เริ่มเจจับให้ไม่ได้เนาะก็เข้าตัวเด่นเก้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูของพรุ่งนี้เอ้ยของวันนี้ค่ะ วันนี้เด่นเจ็ดหกนะคะ จับคู่เจ็ดหกเจ็ดศูนย์หกศูนย์ เก้าแปดเก้าสามแปดสามสามตัวศูนย์เจ็ดหก เก้าเจ็ดศูนย์แปดหกศูนย์ สามเก้าแปดเจ็ดเก้าสามหกแปดสามสี่ตัว เก้าศูนย์เจ็ดหกเจ็ดสามเก้าแปดเก้าแปดหกศูนย์เด่นเจ็ดหกนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ฮานอยนะคะ เมื่อวานฮานอยเป็นไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะฮานอยเมื่อวานเนาะ เมื่อวาน ฮานอย เฉพาะกิจเข้าตัวเด่นหกนะคะ ในสูตรมีเก้าหกเก้าสี่นะคะ แต่ไมล์เริ่มเจจำให้ไม่ได้เนาะก็เข้าตัวเด่นหกไปนะคะ ส่วนพิเศษเข้าตัวเจาะเด่นห้าสามนะคะ แต่ตัวเด่น สองตัวไม่เข้านะคะ มาต่อกันที่ฮานอยปกตินะคะ เข้าตัวเด่นตัวรองทั้งสองตัวก็คือสามกับสี่นะคะ ในสูตรมีห้าสี่จับให้ไม่ได้นะคะ ส่วนฮานอย วี พี นี้เข้าตัวเด่นรองสองนะคะ เดี๋ยวมาดูของวันนี้นะคะ วันนี้เป็นไงบ้าง อยู่ไหนเนาะทีนี้ <laughs> บอกว่ากระดาษมันเรียงไม่อันนี้กันนะคะ ทุกคนมาแล้วพีเจก็เลยเรียง อ่ะ เดี๋ยวมาดูของวันนี้กันค่ะ วันนี้ฮานอยเฉพาะกิจให้เด่นห้าศูนย์นะคะ จับคู่ห้าศูนย์ ห้าเก้า ศูนย์เก้า สี่แปด สี่สาม แปดสาม สามตัว เก้าห้าศูนย์ สี่ห้าเก้า แปดศูนย์เก้า สามสี่แปด ห้าสี่สาม ศูนย์แปดสาม สี่ตัว แปดเก้าห้าศูนย์ ห้าสามสี่แปด สี่แปดศูนย์เก้า เด่นห้าศูนย์นะคะ ต่อกันที่ฮานอยพิเศษค่ะ เด่นสามหนึ่ง จับคู่สามหนึ่ง สามศูนย์ หนึ่งศูนย์ แปดเก้า แปดหก เก้าหก สามตัวนะคะ ศูนย์สามหนึ่ง แปดสามศูนย์ เก้าหนึ่งศูนย์ หกแปดเก้า สามแปดหก หนึ่งเก้าหก สามตัว เฮ้ย สี่ตัว เก้าศูนย์สามหนึ่ง สามหกแปดเก้า แปดเก้าหนึ่งศูนย์ เด่นสามหนึ่งนะคะ มาต่อกันที่ปกตินะคะ เด่นสามห้า จับคู่สามห้า สามแปด ห้าแปด สี่ศูนย์ สี่เก้า ศูนย์เก้า แปดสามห้า สี่สามแปด ศูนย์ห้าแปด เก้าสี่ศูนย์ สามสี่เก้า ห้าศูนย์เก้า สี่ตัว ศูนย์แปดสามห้า สามเก้าสี่ศูนย์ เก้าศูนย์ห้าแปด เด่นสามห้านะคะ มาต่อกันที่ วี ไอ พี เลยค่ะ วี ไอ พี เด่นห้าหนึ่ง จับคู่ ห้าหนึ่ง ห้าแปด หนึ่งแปด หกเจ็ด หกสี่ เจ็ดสี่ สามตัว แปดห้าหนึ่ง หกห้าแปด เจ็ดหนึ่งแปด สี่หกเจ็ด ห้าหกสี่ หนึ่งเจ็ดสี่ สี่ตัวนะคะ เจ็ดแปดห้าหนึ่ง ห้าสี่หกเจ็ด หกเจ็ดหนึ่งแปด เด่นห้าหนึ่ง ก็ขอให้ทุกคนจับเจอสูตรที่คำนวณเข้านะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ไม่อนุญาตให้วางลิงก์ใดๆใต้คลิปนะคะ ทุกคนเนาะ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ